อ่าเปิด เอ๊ะ ไม่ใส่ชุดเมื่อคืนปะ อาบน้ำอีก เอา วันนี้เขาจะมาซื้อคันนี้นี่เขาดูในคลิปนี่ เก้าพันเก้าครับผม นี่เห็นมาเลยอันนี้ก็เป็นเราดูจากในคลิปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเอาคันไหน
เอาคันนี้พี่
โอ้งงไม่ไม่ขายถูกกันเลย
คันนี้เลย
ไม่ต่อเลยเหรอต่อได้ไหม
ไม่ต่อพี่ไม่ต่อ
โอ้เอาเอา อือหือเอาแถมเดี๋ยวแถมไม่ให้กล่องเดี๋ยวว่าจะกล่องอะไรนะ
เอ พี ไอ พี่
มีของของแถมอ๋อไม่ต่อเพราะจะแต่เอาของกล่องเอ
ใช่ใช่
พี ไอ
ใช่
แถมกล่องเข้าไป กล่อง เอ พี ไอ นี่ โหกล่องแพงอยู่เนี่ย นี่ เอ พี ไอ เออนะ จะหมดร้านแล้วหมดจริงๆ เสร็จ เอา อันนี้แถมให้เด้อ เอาไปโอ้โห มันก็แพงอยู่นะแต่ขอไม่ต่อแต่เอากล่อง เอ พี ไอ
ใช่
อ่า กุญจงกุญแจเรียบร้อย อืม อ่าเก็บไว้ ติดแน่นอน
ครับ
ครับอ่าอ่ายกยกเลยยกเลย เอาขึ้นเลยนะเฮ้ยบอกที่จริงไอ้ปอว่าจะมาช่วยยกเดี๋ยวกี่โมงมานัดกี่โมง
ใช่ มันนัด ตั้งแต่เก้าโมงอ่ะ
ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาไปเลยครับไม่ต้องอายครับออกมาครับ เข็นเข็นมาแล้วเอายกยกขึ้นมาเนี่ยเอายก ดึงดึง stand ไอ้นี่ออกให้มันอืม
อ่ะได้พี่
เนี่ย
ยกยกออก
ไปเข็นไปเลยยกหลังรถ รถสูงด้วย อืมไปแล้วครับผมหมดจริงๆ จะไปทำอะไรต่อเนี่ย
ให้ลูกน้องขับมั้งพี่
โอ้ให้ลูกน้องขับที่พุดอก เขาไม่จับเราจะเอ้ย มุนเบิด ให้ลูกน้องขับอย่างนี้เหรอเขาไม่จับเลยเท่านั้น
จะจับอยู่พี่
แต่ก็ <laughs> เหมือน เอาเอา ยังเยอะเลย เอา
อ่ะไปไปท้ายนี่
ยกยก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายกท้าย
ยกท้าย
ไป
ไปเลย
ไม่มี stand ได้ต้องแถม stand ไปตั้งเลย
แถมเอาไปเลยเอาเลยตามสบายไม่มีปัญหา สแตนมา ยกท้ายสิงขึ้นไป สิงหรือสุยไปเลย ไม่เบี่ยงเบียงเลยเหรอไม่เบี่ยงออกมานี่เหรอ
เวียงไปได้เลย
เบี่ยงมา
เวียง
อืม ไปให้แบบโอเปียไปมาขึ้นหน่อยทักทีนะ กินข้าวยังสิงกินแล้วนะ เรากินข้าวยัง
กินแล้วพี่
อืมมัด มัดเป็นไหม
เป็นอยู่ได้
อ๋ออ่าเชิญเชิญเชิญ โอ้ย เอาอีกไหมล่ะมีอีก มีดีมด้วย อ่ะนี่เอกสารครับเอาไป เดี๋ยวป้ายตามหลังไปนี่ป้ายมันตามชื่อนี้เลยนี่นี่
ชื่อพี่ไหม
อ่าชื่อพี่เลยนี่นี่สี่เก้าสี่เก้าเดี๋ยวถ่ายไว้ให้แล้วเดี๋ยวตามให้นะเอ โอ้ไปแล้วไปอยู่อันนี้ไปอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่
ชลบุรี
ชลบุรี อือหือ เฮ้ย มาเองเลย เหลือด้านในอีกอ่ะมีดีไหมนะมีดีมีเอาไหม เดี๋ยวมาคุยราคากัน ดีมจะขายดีไหมวะเรา เท่าไหร่ดี เนี่ย ไม่ได้คิดอะไรช่วยกูเลยเนี่ย อืม เขาขอหมื่นห้าว่าไงวะไปเก็บไปก่อน ถ้าหมื่นห้าหมื่นหกไปเถอะ
รถนี้แรงอยู่นะพี่
เออ ให้คนอื่นบ้างเนอะให้คนละคันพอ เอาเก็บเอาคันนี้ก็เดี๋ยวให้หมื่นห้านะผมถ้าใครจะเอาครับผม มาได้เลย ขายตามที่พูดเลยราคาไหนราคานั้น แล้วก็ นี่ อันนี้ก็ขับได้ครับอันนี้ อืม เท่าไหร่ดีวะ เก้าพันห้าพอเอา เก้าพันห้าพอ อันนี้เก้าพันห้าพอแล้ว ทำหมดตั้งเยอะแล้ว อืม แล้วกูจะมีคันไหนขี่วะ คงจะห้องขี่คันนี้แล้ววะ อืม คันนี้ไอติม เหลือหมวก เหลือหมวกครับที่จะขาย หมวกแล้วก็ หมวกนี้ อันนี้ใส่เอง อืม อืม แค่นี้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อืมข้าวหรือว่าเป็นข้าวเช้าเนี่ยแต่เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
อะไรสิบเอ็ดโมง
จะเที่ยงแล้วเหรอ ถือว่าเป็นข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
โมงครึ่ง
ข้าวเช้าแหละ
ตื่นเช้า
ข้าวเช้าสายๆส่วนข้าวเที่ยงบ่ายๆ
อืม นี่
กินข้าวสองเวลาไม่เปลือง
อืม
เผลอๆงดข้าวเย็น ก็กินนอนได้แต่ถ้านอนดึกก็นู่นแหละ
อืม
อืม
หรือว่าเป็นที่ผมไม่ค่อยอยู่ร้านของเลยหายครับ
ก็นั่นแหละอย่ามาพูดเลย ขนาดอยู่มันยังหายนะภาษาของ
ของให้พี่
อืมก็นี่ครับ อ๋อจ่ายเป็นเงินสดอ๋อครับครับ ครับเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะครับไปส่งผมด้วย
ไปแล้ว
เอาไปเลยเหรอ
ไปแล้วรีบไปเลย
เอา รีบเลยเหรอ
รีบเลย
โอ้ครับ
มีธุระต่อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับครับโอ้ไปเดี๋ยวไปอยู่ด้วยเด้อ <laughs> เจอกันเจอกันนะโอ้ มาแล้วครับ ลองมาดูจากคลิปเรามาซื้อรถนะครับ อืม ชนครับ
โอ้อยู่ชลบุรีนั่นน่ะ
ชนประธานเราดิแหละ ตรงไอ้ห้วยจระเข้ ครับ
ชวนบุรี
อะไรครับ
ตายแล้วรับมุกกันดีเนาะ
ครับ กินก่อน รถก็ไม่มีขับครับต้องอ่านั่งวินรอเรียกวินไปครับ วินมอเตอร์ไซค์เขาจะมารับราด้าดูครับ รองเท้าเหลือข้างเดียว
เอานี่ของใครล่ะ
ของบักพาด
เอาใส่ของลูกมามาทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็เอาไปดก
อืมมันของบักพาดเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเอาครับผมใส่ของผมครับอันนี้ของมันเราเก็บไว้ให้มัน อือหือ นี่ไงโอ้มาแล้วครับ ครับ ไปส่งไอ้
พระอยู่วัดมีกี่องค์พระ
โอ้
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พระอยู่วัดมีกี่องค์
สวัสดีครับ
เอาไปไป
พกหง
วันที่วันที่หกแม่ว่าจะไปทำเพลนนะ
ทั้งหมดเลยนะ
อ๋อครับพก
อ่า
ถามไว้ถามไว้
หงครับ ครับพกหง
ก็ยังไม่เปิด
ไอ้เป็นเพื่อนกันนี่ครับทำไมมาทักกันขนาดนี้
อ้าวกับพี่น้องกันนี่นี่
ตอนตอนแรกตอนแรกว่าจะตอนแรกว่าจะไปเอากระดูก พ่ออ่ะของพ่อน่ะ
อ่ะ
หายหมดเลยตอนนี้
อ้าว
ก็
หายไปไหน
เรื่องกำแพงโบสถ์น่ะหาย
เอาเคาะ เคาะเอาโกดเอาโกดทองเหลืองไป
ใช่เขาเอาโบสถ์ไปขาย
ไปเขาว่าอยู่ใต้โบสถ์หมดเลย
อ๋อ
เอ้ากระดูกหาย
ไม่รู้ว่าอยู่ใต้
กระดูกหายจะเอากระดูกไปอยู่ใต้โบสถ์ก็ใครจะไปหาเจอล่ะ
ว่าจะไปทำบุญไปดูเมื่อวานก่อนมันไม่เห็น
ไปไปดู
แมวกินละมั้ง
ไปดูวันที่
เขาขโมย
ไปดูวันที่เขาเผา
คนใครจะมากระดูกขโมยกระดูก
เอาโบสถ์ไปขายไง
หมดเลยทั้งเกียร์เกียร์ครับ แล้วเกินอะไรเจ้าว่าที่ย้ายไปนั่นก็ ไปเคาะเขาทำไม
โอ้ ไม่ใช่เจ้าอาวาสไปต้มกระดูกอ่อนนี้
ไปเคาะเขาเลยจะเอาไอ้ไอ้ตัวว่างๆน่ะ
เออ
เอาให้เขาเออมาใส่แล้วก็จะได้เงิน
โอ้
หายเลย
ไป ไปไป
แย่เนอกแบบ
อ่ะ
เจ้าว่าแบบนี้มันมีเรื่องนี้อะไรเขาอยู่ไปว่า
ครับ
อ่ะเอา
ไปตรงไหนครับ
อ่าหน้าสนามช้างครับ สนามโอ้รองเท้าก็ไม่มีครับ มีข้างเดียว พาผมซื้อรองเท้าก่อนได้ไหม
ครับครับ
ซื้อไหนล่ะ ร้านไอ้
ยี่สิบบาท
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้แหละพอดีเรากลับรถไปทางโน้นกัน ไปเลยครับ ดีมาก ผ่าไฟแดงได้ดี ร้านตรงซ้ายมือนะครับเนาะ
ครับ
โอเครู้อยู่ อันนี้ไม่ได้ใส่หมวกแบบนี้เนี่ย
ก็ไม่เคยใส่
มันหนาวแล้วนี่นี่ นี่นี่แหละนี่แหละ จอดเลยจอดเลยเฮ้ยเบาๆเอ้ย นี่ เดี๋ยวมาลงมาก่อนครับไม่ลงมาจอด โอ้ย ชีวิตมันสวยครับ ไม่สมควรมีอะไรหายหมด นี่แหละ อ้าวไม่ใช่คนขาย นี่ครับตรงนี้ครับใจกันใจกันใช่ไหม
ใช่
เอ้าโหไปนอนอีกแล้วลุกมาเลยมามา มาช้อนยี่สิบบาท อาบน้ำยังเนี่ย
โทษนะคะ
อืมเอา มีรองเท้าขายไหมครับเนี่ย มีไหม ร้านนู้นเนาะ เอ้า ที่ไหน อ๋อ มีอะไรอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้อันนี้มีข้างเดียวขายนะ เอาหรือมันเป็นร้านมันเป็นร้านขายรองเท้าข้างเดียวเหมือนกันเนี่ยด้วยมีข้างเดียว อ๋อให้ผมซื้อข้างเอาข้างนึง
เย็น
มันไซส์น้อยดี
เออ
หมดร้านแล้วมั้งนี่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  โอ้เหมือนรองเท้าวัดเถอะเนาะสีขาวไปเลย
เอ๊ะก็นี่แหละ
ใส่ไปก่อนไป
เออแก้ขัดไปก่อน
ขัดเน่า นี่สีดำแล้วกัน ไหนช้อนได้กี่อันครับขอดูหน่อย ไหนได้ช้อนกี่อัน ได้ห้าอันถึงไหม ไหนครับ ไหนดูครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยี่สิบบาทเอาได้เยอะขนาดนี้เหรอโอ้ เยี่ยมอยู่เด้อ ถ้าถามเขาครับ เอาเลยครับเอา แกะให้ผมก่อนครับดึงใส่ ครับ อ่ะ เดี๋ยว โอ้ อ่ะอ่ะฟาดทิ้งครับนั่น ครับ ง่าย โอ้ สีดำเออดีขึ้นโอ้ยังคบกันเลยเว้ย ครับอ่าตรงไดโน่บุรีรัมย์รู้จักไหมครับไดโน่ เลยสามช้างไปนี่แหละ ไปเลย เอ้ยเฮ้ยอ้าวหัวหาย โอ้ยเป็นหัวสีขาวป่ะเนี่ย โอ้ หัวกลมหัวกลมดีครับ สมัยปั้นไข่ชนกันมา ไหนหมวกไม่ได้ตกหายเลย อ๋อ ถึงแล้วครับผมอ่าเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันครับผม
หนึ่งพันครับโอเคครับอ่าครับหนึ่งพันขอบคุณครับถูกมากเลยแค่นี้นะครับผม
โอ้โห
ของแท้ของแท้ ครับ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 อ่าเดินไปแล้วอ๋อ
ครับครับขอบคุณครับ
โอ้นี่ครับรถผมจอดที่นี่ครับ พอมีตังก็คนครบครับพอจนมาก็ เป็นหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งนะครับ เอา เอาได้แล้ว อ่ะ สีนี้แล้วกัน อยากดูกันเรียวๆก็ดูไป ง่ายๆครับไม่ตัดตรงตัดต่อส้นต้นส้นตีนอะไรเลย เราชอบดูใช่ไหม เฮ้ย อืม เดี๋ยวไปร้านเอ่อนี่ครับที่เป็นเอกที่เป็นเอก ไอ้นี่สุดเหมือนกัน นี่สุดเหมือนกันนะสุดทุกวงการเหมือนกันเลย เห็นอย่างนั้นแม่งโคตรเทพ ถือว่าเป็นน้องน้องรักน้องเลิฟ น่าจะเข้าใจกันที่สุดแล้ว ย้อนสอนแบบไม่มีใครว่าครับ ทางลงตำรวจก็ไม่จับ แต่ถ้าเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เอ็ม จี ทำรถสวยไปใครว่า เอ็ม จี แบบรถ ไม่ดีผมก็ว่ามันดีอยู่นะแต่เขาว่ามันพังแล้วซ่อมผมว่าอะไรมันพังแม่งก็ซ่อมแพงหมดเลย ใครมาปั้นไอ้ทหารเป็นงั้นเลย โอ้คงจะขี้เกียจยืนกันครับปั้นมายืนเลย เจอจ่าเชยอีก ไป เฮ้ยอย่าว่าไม่เปิดด้วยเฮ้ย อยู่ไหม อ๋อไปไหนกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ กินข้าว นี่ไงกินดิไปกินอ๋อเบื่อแล้ว ไม่กินนี่เหรอ โอ้ โอเคโอเคโอเคไปไป โอ้ย เศรษฐกิจตัวนี้ก็เป็นกันหมดครับผมแต่นี้ก็ยังรับแปลงเหมือนเดิม โอ้ แปลงอีกละ ขยันแปลงเนาะมันจะจินตนาการไปได้ดีนะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยวะ อืม อืม โอ้โห แล้วเจ้าของร้านไหนวะ ยังแปลงครับอันนี้จะแปลงไปอะไร